มีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่ชื่อว่าราษฎรฝั่งธน แล้วก็มีการอาชีวะจำนวนหนึ่งนะครับเข้าร่วมในการชุมนุมครั้งนี้เอาละอาจจะถูกตำรวจห้ามไม่ให้มีการชุมนุมในบางจุดก็ขยับก็ถอยกันไปแต่การทำพิธีเมื่อวานนี้นี่สิ เป็นที่พูดถึงเยอะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เป็นกลุ่มการ์ดแล้วก็ผู้ชุมนุมอาชีวะ พวกเขาทำพิธีเชิงสัญลักษณ์บวงสรวงอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยตัวแทนของกลุ่มระบุว่าเป็นการขอพรให้ชนะอริราชศัตรู เพราะเราถือว่ารัฐบาลเป็นศัตรูกับประชาชน รวมทั้งขอพรให้การทำกิจกรรมในวันนี้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดี นายชูเกียรติแสงวงหนึ่งในคนที่ทำกิจกรรมครั้งนี้บอกว่าการชุมนุมวันนี้มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์บวงสรวงพระเจ้าตากและอีกหลายหัวข้อที่ได้ทำการเปิดปราศัยกัน คุณผู้ชมครับนี่อันนี้คือถวายบังคมนะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย นี่เป็นภาพในลักษณะของการถวายบังคมเอาละเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากเราต้องยอมรับนะครับว่ามีการพูดถึงประวัติศาสตร์เนี่ยหลายทิศหลายทาง แล้วแต่ที่ว่าจะได้รับข้อมูลมาจากฝ่ายไหนและที่สำคัญจะเอาไปขยายผลให้เกิดประโยชน์กับความคิดทางการเมืองของตนเองเนี่ยอย่างไร มันก็เป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าล่อแหลมอ่ะ ต้องล่อแหลมนะ บูชาพระเจ้าตากสินนะครับส่วนจะล่อแหลมยังไงนั้นผมขอสงวนเอาว่าให้เป็นที่รู้กันแล้วกันเพราะก็มีการพูดในเชิงที่ลับหรือว่า พูดจาหารือกันไปในลักษณะต่างๆหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีนักศึกษาที่เดินทางมาจากจังหวัดพะเยาชื่อวัตตี้ เขาขึ้นปราศัยในประเด็นการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับกลุ่มการอาชีวะ โดยบอกว่าตนเห็นอาชีวะอายุ 17-18 ปีถูกยิงต่อหน้าที่แยกเกียรติกาย จะไม่เดือดได้อย่างไร ถ้ามีคนโดนยิงในระบอบที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย คุณจะออกมาเรียกร้องหรือไม่ นอกจากนี้ตัวของนายตี้ยังกล่าวเชิดชูสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทำการกอบกู้บ้านเมืองทรงอยู่กับประชาชนอย่างแท้จริงพร้อมกับระบุว่าวันนี้ขอเชิญดวงพระวิญญาณนะ ใช้คำว่าขออัญเชิญดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่านมาอยู่กับประชาชนนะครับ อย่างไรก็ดีก็จะมีแง่มุมของกาดบางคนที่มีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้สื่อข่าวของ Voice TV เพราะไม่รู้ว่ามาจากสำนักไหนอะไรยังไงแต่เห็นว่าล่าสุดเคลียร์กันแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ถือว่าน้ำนิ่งไหลลึกมาแล้วฮะคุณผู้ชมครับแม้ว่าจำนวนผู้ชุมนุมเมื่อคืนที่ผ่านมาจะไม่สามารถเทียบเท่ากับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรทุกๆครั้งแต่ในยะการเคลื่อนไหวของอาชีวะ ของฟันเฟืองประชาธิปไตยก็ต้องบอกว่ายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ